ทุกคนนี่สระว่ายน้ำลึกมากนะฮะ Chalicha Resort จะเป็นหลังๆๆแล้วก็เป็นตึกๆชั้นๆแบบนี้แต่ก็เนี่ยฮะคาเฟ่นะฮะมีความเป็นอาหารเช้าเลิศมากนี่ฮะ ทางเราเลี้ยวขวาไปเราจะเจอต้นมังคุดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เงาะกำลังออกลูกแต่เราเลี้ยวซ้ายไปวังมัจฉาใครจะรู้ว่าจากชลิชาแห่งนี้นะออกทางซ้ายตรงนี้เลยนะซ้ายตรงทางนี้เลยข้างหน้านี้เลยนะแต่ถ้าข้างนอกก็จะมีซ้ายขวาเดี๋ยวจะงงซ้ายข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยฮะซ้ายตรงเนี้ยที่มีต้นมังคุดอ่ะอีนั้นไปเอ่อแกงใต้ครัวครัวแกงใต้แม่ประภาอร่อยโคตรที่ไปทางเอ่อถ้าไปอีกทางไปวัดอะไรนะชุมพรรังสรรค์ใช่ไหมที่มีไก่ต๊อกอ่ะแต่ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นเอ่อส้มตำอินเตอร์แล้วก็เนี่ยแกงใต้แม่ประภาแต่ถ้าไปขวาทาง ลงสะพานเทศบาลสองอย่างงนะทุกคนลงสะพานไปก็จะเข้าเมืองไปอากุดเดย์คาเฟ่นั่นก็มีคาเฟ่อยู่ในเมืองค่ะทุกคนแล้วก็ไปวัดเอ่อสุบรรณนิมิตรเรากำลังจะออกซอยแล้วนะทุกคนอย่างงนะฮะ ให้ข้อมูลกันไปจะได้รู้จักจังหวัดชุมพรจังหวัดต่างๆดีขึ้นทุกคนเนี่ยฮะเนี่ยฮะจริงๆถ้าเกิดเราออกจากซอยนี้ปั๊บข้ามไปดูฝั่งนู้นเลยนะแต่มันข้ามไม่ได้ไง มันต้องไปยูเทิร์นซ้ายมือนี่ไง ข้ามไปก็จะเป็นวันมัดวังมัจฉาทุกคนแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปเอ่อ อะไรนะเขาเรียกเขาซอยแอดชุมพรเห็นไหมเริ่มงงใช่ไหมล่ะนี่หาเมืองชุมพรหกนี่คือซอยเมืองชุมพรหกนะฮะเข้ามาจะเจอชลิชานะฮะชลิชาอะไรฮะรีสอร์ทหรูหราอลังการนี่ฮะ นี่เลยเข้าไปซอยนี้เลยลูก นั่นก็เป็นถนนเมืองเอ่อถนนเมืองชุมพรสิบสามนะเข้าไปก็จะไปวังมัจฉาเราไปวังมัจฉาเนาะทุกคนเนาะอันนี้โลภมากชอบเล่าเยอะชอบบอกเยอะไงแต่ละคลิปใช่ไหม จะได้แบบมีข้อมูลเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นไปดีกว่า ถ้าไปทางนี้ไม่ได้เห็นไหมฮะถนนมันตัดอยู่ไง แต่ถ้าเดินได้ทุกคนแต่เราเอารถเบนซ์ จักรยานของโรงแรม Chalicha Resort มาฮะเราไปยูเทิร์นนะทุกคนนะ ไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับเพื่อจะไปวังมัจฉาวัดหาดทรายรีนี่ฮะ ชุมพรเอ่อถนนเมืองชุมพรสิบสามทุกท่าน แต่ถ้าตรงไปนี่ก็เข้าเมืองหาไปรถไฟสถานีรถไฟแล้วก็ไปชุมพรการ์เด้นประมาณนั้น แล้วก็ไป เอ่อหอเจี๊ยะติ่มซำคนที่มาชุมพรเนี่ยเขาจะพูดถึงหอเจี๊ยะติ่มซำเพราะว่ามันไม่ไกลจากชุมพรการ์เด้นแต่ถ้ามาจากชลิชาเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเมตรประมาณนี้ค่ะก็ไม่ไกลค่ะใครชอบแบบไหนก็นะฮะเราส่งเสริมกันนะฮะ ส่งเสริมท่องเที่ยวชุมพรที่เที่ยวเยอะไว้เสด็จในกรมชมหาดทรายรี ถ้าไปตรงนั้นแนะนำเลยค่ะ นะฮะซีไลน์ทรายรีตรงนั้นน่าจะมีร้านอาหารซีฟู้ดอร่อยมากแกงใต้อร่อยอ๋อยำปลาหมงปลาหมึกสดๆเลยเลยจะทุกคนเนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่าวัดหาดทรายแก้วนี่ฮะ ไปชมวังมัจฉากันไหม เป็นครั้งแรกของโลกนะฮะที่เราจะมาชมวังมัจฉาที่จังหวัดชุมพรปกติใครจะนึกถึงถูกไหมฮะ ว่ามา Chalicha Resort ก็จะมีอยู่ใกล้กับวังมัจฉาทุกคนนี่ฮะยูเทิร์นตรงนี้ทุกคนจริงๆเราเข็นจักรยานไปทางนี้ก็ได้นะแต่ต้องระวังรถหน่อย ยูเทิร์นไกลๆอ่ะทุกคนจ๋าถ้าเราข้ามตรงนี้เนาะ นี่ฮะมีป้ายบอกว่าไปรถไฟชุมพรซ้ายมือเห็นไหมฮะออกจากชลิชาก็ไปรถไฟออกด้านนู้นก็ไปรถไฟได้ฮะ ด้านที่ไป ชุมพรรังสรรค์นะติดรถไฟเลยแหละ โอ้ยทุกคนเราแอบลักไก่ข้ามตรงนี้เนาะ ไปยูเทิร์นไกลเลยอ่ะทุกคนไม่เอา นี่ฮะเราแอบเข็นรถแล้วกัน เดี๋ยวเรา pause กล้องก่อนนะฮะ นี่ฮะเรากำลังจะลักไก่นะฮะทุกคน เพื่อจะข้ามตรงนี้ระวังรถหน่อยนะฮะทุกคนเพื่อจะไปวังมัจฉาตรงนั้น เห็นไหมปากซอยชลิชาจริงๆข้ามไปได้เลยทุกคนแต่เราเอารถจักรยานมา เราก็เลยต้อง ใช้วิธีปั่นจักรยานอ่าไป ทุกคน นี่ฮะ นะฮะ สรุปก็คือชลิชาเนี่ยออกไปไหนก็สะดวกไปหมดเลย นะฮะไปทางนู้นก็เข้าเมืองมาทางนี้ก็ เจอวังมัจฉาวัดหาดทรายแก้วทุกคนอุ้ยทำไมเขาไม่โปรโมทอ่ะ เขาก็โปรโมทนี่ไงมีป้ายเห็นไหมฮะทุกคนกลางถนนอันนี้เย็นตาโฟพริกกะเหรี่ยงจากเพชรบุรีมาเปิดที่ชุมพรทุกคนใครสนใจนะฮะออกจาก ชลิชารีสอร์ท นะฮะก็หาของกินเนี่ยฮะข้าวมันไก่ก็มีหาสูตรเบตงซุปเปอร์ขาไก่ทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะโตโยต้าอยู่ฝั่งเดียวกับชลิชานะฮะ ชลิชารีสอร์ท นี่นะฮะป้ายเหลืองๆเห็นไหม ป้ายเหลืองๆอ่ะชลิชารีสอร์ทเพื่อเราเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เอง รถนะ ตรงข้ามไหมฮะป้ายเหลืองๆเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงข้ามกันเลย กับ ทางเข้าวังมัจฉา โรงเรียนวัดหาดทรายแก้ว สองจุดหนึ่ง กิโลเลยเหรอวะ อย่าบอกนะว่าวังมัจฉาต้องไปถึงนั้นสักสองกิโล ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไกลขนาดนั้นเลยเหรอ นี่บรรยากาศทุกคนแบบนี้หาดูได้ที่ไหนล่ะคะ นะฮะ วังมัจฉาจะได้ไปไหมตกลงฝนจะตกไหมหรือว่าไกลเกินปั่นจักรยานไปตั้งสองกิโล เดินไปยังเคยมาแล้วเลยใช่ไหมฮะ วัดใจกันนะฮะทุกคน วัดใจกัน อืม นี่ฮะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยดอกไม้ป่า สองกิโลหรอ นี่ลุงตู่มาทำอะไรยิ้มหวาน นี่จุลีฮะ รักจุลีเชียร์กรนะฮะอันนี้เขาจะ แบบดังนะฮะเป็นยูทูบเบอร์เป็นแบบอะไรเรียกว่าอะไรนะ เน็ตไอดอล นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศทุกคน นี่เราเจอต้นสตออีกแล้วทุกคนกำลังออกลูก ออกดอกฮะ อากาศมันให้ฮะชุมพรปลูกสตอปลูกทุเรียนทุกคนเมื่อกี้เจอน้องอันนี้เงาะทุกคน ว้ายเจอต้นเงาะทุกคน ลูกเต็มเลยทุกคนว่าเงาะอะไรเนี่ยไม่มีเจ้าของอ่ะทุกคนแต่มันต้องมีเจ้าของนะอย่าไปเที่ยวเก็บแต่เราจะถ่ายให้ดูก่อนว่าลูกดกมาก เดี๋ยวก่อนนะฮะทุกคนจอดรถก่อนรถสแตนมันก็ ไม่ไม่ดีฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายนี่ถ้าเกิดเรามาช่วงที่มันสุกนะทุกคนเราได้เก็บแน่ๆเลยทุกคน นี่เป็นอะไรอะบ้านใครอะเป็นเหมือนรีสอร์ทเหมือนกันนะ นี่ฮะ ว้ายเงาะเต็มเลยทุกคน โอ้ยตายแล้วนี่กะเวลานะใครจะมาเที่ยว Chalicha Resort นะเตรียมมาเก็บเงาะได้เลยทุกคนนี่ฮะ เลิศมากเต็มเลยทุกคน เนี่ย อีกเดือนหนึ่งนะทุกคนมาพักที่ Chalicha Resort เดินมาใกล้ๆเลยตรงข้ามกับทางออกชุมพรหกอะฮะถนนชุมพรซอยหกอะฮะ เนี่ยทุกคนเงาะเต็มเลยอ่ะ เนี่ย เงาะเยอะมากเนี่ยฮะ กำลังโตเลยนะทุกคน โอ้ยตายดกมากทุกคน ดกมากๆเลย หันต้นนี้ เจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆมันเหมาะกับการเก็บไงฮะเก็บกินเล่นๆประมาณอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็นี่คือตรงข้ามเนี่ยก็เป็นไม่ได้เจ้าของหรอกฮะคนละฝั่งกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราปั่นต่อไปดูวังมัจฉาดูซิว่าจะไปถึงไหน ปั่นต่ออูนี่ไงปาล์มเห็นไหมออกลูกแล้วทุกคน ต้นเตี้ยๆก็ให้ลูกแล้วทุกคน นี่ถนนเมืองชุมพรสิบสามนะฮะ เอาเขาบอกว่า นี่เขาเขียนไว้ว่าชุมพรสิบสามซอยสองออกเข้ามาในซอยสิบสามมันก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยอีกนะฮะ นี่เขาปลูกต้นทุเรียนรสมาก ว้ายเนี่ยต้นทุเรียนกำลังงามแตกยอดแตกกิ่งหน้าบ้านเลยทุกคน เนี่ยฮะเต็มเลย กล้วยหอม กล้วยหอมทุกคน เห็นไหมบรรยากาศแบบเนี้ยเลิศๆนะฮะได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์ อืม ดูสิ ดินดีฮะทุกคน ใครจะมาซื้อที่ดินแถวนี้นะอันนี้เมืองชุมพรสิบสามนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เมื่อกี้เราออกมานั้นเมืองชุมพรหกฮะ เนี่ยมาจับจองที่ได้เลยจะจองที่จะซื้ออะไรยังไงทุกคน ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า อือฮึ นะครับ สวยเนาะบ้านหลังนี้สวยมากทุกคน ว้ายสวยจัง นี่คือตรงข้ามซอย เมืองชุมพรหกซึ่ง ในซอยเมืองชุมพรหกเนี่ยก็จะเป็น Chalicha Resort สระว่ายน้ำสวยอาหารเช้าเลิศที่พักเลิศมากบริการเลิศนี่ฮะทุกคนสวยงามมากเลยบรรยากาศซอยตรงข้ามนะเนี่ย จักรยานปั่นได้ทำให้เราได้เห็นทิวทัศน์นะฮะโอ้ยดูสิบ้านเรือนสวยงาม คนใต้แบบมีฐานะแล้วก็รู้ ความจริงรู้ข้อเท็จจริงเรื่องบ้านเมืองเนาะนี่ต้นอะไรมังคุดเหรอ ว้ายลูกมังคุดทุกคน นี่ลูกมังคุดกำลังออกลูกเลยอ่ะ นะฮะเต็มเลยนี่ก็ข้างในก็ใช่ฮะ นี่ก็มังคุดเนี่ย นี่ก็ใช่ทุกคน โอ้โหอุดมสมบูรณ์มากทุกคนครับ เนี่ยจาก Chalicha Resort ก็ปั่นเข้าเมืองปั่นมาตรงนี้ได้ ปั่นไป รถไฟได้ปั่นไปหอเจี๊ยะได้ ปั่นไป โรงคั่ว นะฮะโรงคั่วเขาทะลุโรงคั่วกาแฟ ซึ่งจะอยู่ตรงเส้นถนนเนี่ยฮะสารแดงอะฮะซอย ซอยเอ่อตรงข้ามกับหมายถึงว่าโรงคั่วนะฮะตรงข้ามกับ ธนาคารออมสินจำง่ายๆเลย ถนนสารแดงอุ้ยตายดูต้นมังคุดต้นใหญ่มากทุกคน นะฮะ เนี่ยฮะเพลินไหมล่ะคน นี่กล้วยไม้สวยมากเลยเนี่ย กล้วยไม้ยักษ์ใหญ่ ต้นโกศล สวยมากเขาก็ก่อสร้าง สร้างบ้านให้เช่าให้อยู่เนี่ยฮะทุกคน นี่ฮะต้นมังคุดทุกคนอ้ายมีลูกแล้ว ดูลูกเต็มต้นเลยทุกคน เราอยากให้ทุกคนเห็นลูกมันจังเลยเนี่ย ลูกมันเห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหมคะลูกมัน เนี่ย เต็มเลยทุกคนถ้ามองด้วยสายตาจะเยอะ เนี่ยต้นใหญ่มาก เป็นเหมือนมังคุดข้างถนนเยอะแยะมากมายไอ้ทุเรียนทุกคน โอ้ยทุเรียน ไอ้เราเห็นทุเรียนด้วยอ่ะทุกคนตื่นเต้นมาก ว้ายทุเรียนนี่ฮะทุกคนต้นทุเรียน ทุเรียนขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอ้ยพันธุ์อะไรครับคุณลุง
หมอนทองครับหมอนทอง
หรอแล้วผมจองไว้สักลูกไม่ได้หรอ
มันยังอีกหลายเดือนนะ
กี่เดือนน่ะ
สองเดือนสามเดือนนู่นแหละ
ขอกินขอกินฟรีลูกหนึ่งได้ไหม
มันต้องใหญ่ก่อนนะ
ต้องใหญ่ก่อนนะแล้วผมมาหาลุงได้ไหมอีกกี่เดือนเหลือหมดนะ อืมเราก็พูดไปเมื่อกว่าจะได้มาหมดซะก่อน ต้นใหญ่มากเลย เหรอของลุงไหมอ่ะต้นลุงไหมต้นของลุงเหรอ อ๋อพักพวกกันเขาบอก ว้ายทุกคนดูสิ อืมทุกคนต้นใหญ่มากเลยทุกคน ของพักพวกกัน เลิศนะทุกคนนี่ หน้าบ้านกันเลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อทุกคนโอ้เห็นต้นอะไรอีกเยอะฮะ ยังไม่ถึงวังมัจฉาเลยนี่มังคุดเนี่ยฮะ ชุมพรนี่เป็นเมืองน่าอยู่นะฮะ น่าอยู่น่ารักนี่ดอกไม้ป่า นี่ฮะมังคุดเต็มเลยลูกเต็มเลยเห็นไหมฮะเงาะอีกนี่ฮะ เงาะกันสดๆว้ายเงาะทุกคน อืม นี่ฮะลูกมังคุดกำลังออกลูกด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 กทุกคน นี่ฮะเมื่อกี้ทุเรียนข้างถนนอย่างนี้เลยฮะ ห้อยกัน โอ้ย ครับไปวังมัจฉาไกลไหมพี่ อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะมังคุงมังคุดเหมือนก็ปลูกกันเล่นๆเลยเนาะ เนี่ยฮะ นี่ฮะออกลูกกันเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมฮะดูสิ มีใส่มงกุฎแล้วฮะมงกุฎมันจะมีมงกุฎนะฮะ วังมัจฉา อุ้ยนี่อ่ะเขามีที่ดินขายเนี่ยฮะ อ่ะใครจะซื้อทุกคนสนใจติดต่อได้เนี่ยฮะ ทำเลดินปลูกอะไรก็ขึ้นฮะภาคใต้ นี่ฮะบ้าน โรแมนติกไหมล่ะ นี่ฮะ นี่คือเขาเรียกว่าตำบลตากแดดนะตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลตากแดดนะทุกคน มีของแถมมาเจอทุเรียนเทศด้วยทุกคน ทุเรียนน้ำ นะทุเรียนน้ำฮะ เหมือนน้อยหน่าผสมกับทุเรียนนะฮะเป็นน้อยโหน่งอันนี้คือทุเรียนเทศ นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยจะดังมากนะทุเรียนเทศพอตอนหลังก็มีข่าวว่ากินเยอะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้คนก็เลยเงียบความนิยมไปเลยอันนี้ศาลเจ้าแม่แม่อะไรจ๊ะอินทนินค่ะทุกคน นะทุเรียนเทศกินมันออกจะเปรี้ยวๆน้ำมันอร่อยหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้กระท้อนค่ะทุกคน บ้านนี้ปลูกกระท้อนใหญ่มากดูสินะ นี่ต้น ยูงทอง นี่ฮะมะม่วงนี้ไงใช่ไหมที่วัดเมื่อวานหลวงพี่เขาเก็บให้สามลูกยักษ์เนี่ยแต่นี้มันจะจะสุกแล้ว ลูกนี้เลยพันแบบนี้ในวัดชุมพรรังสรรค์จำได้ไหม เนี่ยโอ้ย ชมผลไม้กันยิ่งกว่าผลไม้จันทบุรีภาคใต้ก็เมืองผลไม้อย่างพาราปาล์มเนาะ อืมเนี่ยฮะ แม่ แม่นี่ฮะเขาแปลงนี้เขาขายทุกคนใครสนใจมั่ง โอ้ทุรงทุเรียนมังคุดเต็มเลยทุกคนกำลังจะไปวังมัจฉายังไม่เจอเลยว่าถึงไหนนะฮะ นี่ฮะ วัดหาดทรายแก้วแล้ววังมัจฉาอยู่ตรงไหนอะ วังมัจฉาอยู่ตรงไหนไปถามเขาไหมเขาห้ามจับสัตว์น้ำนี่ฮะเป็นน้ำเป็นสะพาน ไม่เอาอย่ามากัด เดี๋ยวเหอะอ่ะ เดี๋ยวเหอะ จริงๆในวัดนี่น่าจะปลูกทุเรียนเนาะ ดินมันดีอ่ะภาคใต้อ่ะแต่เขาอย่างที่บอกอ่ะพอปลูกแล้วก็หวงกันเองกลัวคนมากงมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หวงของอะไรเงี้ยแล้วก็มีขโมยไงฮะ เนี่ยฮะโบสถ์สวยมากเลยทุกคน เนี่ยฮะวังมัจฉาทุกคน <laughs> อุ๊ย มันดันอะไรอย่างนั้นอะ นั่นน่ะมันดันอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยฮะ ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน อืมเนี่ยฮะวังมัจฉาที่วัดหาดทรายแก้วทุกคนธรรมชาตินะฮะทุกคนปลาเยอะอยู่นะอืม ต้องเอาอาหารให้มันนะฮะเราก็ไม่ได้เตรียมมาเนาะทุกคน นี่ฮะ ดูหมาน่ารักไหมฮะ หมาน่ารักมากทุกคนงั้นเดี๋ยวเรากลับผ่านเนาะไปถ่ายต้นทุเรียนอีก อี พี หนึ่งแบบคนที่แบบเห็นต้นทุเรียนแล้วสติแตกฮะ นะฮะใครจะมาทำบุญทำทานที่วัดหาดทรายแก้วเชิญนะฮะเอ่อมาปั่นจักรยานของชลิชาไม่ต้องขับไปเปลืองน้ำมันค่ะทุกคนมีจักรยานประหยัดน้ำมันนะฮะไม่ต้องทำเป็นหรูหราหมาเห่าแบบว่าอู้ฉันมีรถจะไปไหนจะต้องมีรถขับก็ประหยัดพลังงานนะฮะโลกร้อนแล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายจะได้ไม่เป็นง่อยทุกคนงั้นเดี๋ยวพอสเท่านี้ก่อนอุ้ยสิบห้านาทีโฆษณาต้องเข้านะฮะทุกคน เรามาลุ้นกันนะว่าคลิปไหนของเรามีโฆษณาบ้างทุกคนฝากบอกต่อด้วยนะช่องของเราเนี่ยเป็นช่องเรียบง่ายอะไรดีๆมาฝากวัดวาอารามที่พักที่ไหนดีเลิศบริการดีอ๋ออาหารอร่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นทางที่น่าสนใจเงาะทุเรียนลำไย มังคุดก็เอามาฝากทุกคนอ่ะปั่นจักรยานต่อเดี๋ยวตรงนั้นเราเจอคนหน้าตาดีด้วยแหละเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปถ่ายเผื่อเขาโผล่มาอีกจะได้ถ่ายในกล้องให้เราเห็นนะฮะทุกคนจะได้เห็นด้วยนะฮะทุกคนนี่ นี่คือวัดหาดทรายแก้ว อ่าฮะอ๋อมีปลา ปลาปู่เจ้าเลี้ยงทุกคน ปลาปู่เจ้าพ่อสงฆ์ประมาณอย่างเงี้ยฮะ นะฮะ วันโอกาสเดี๋ยวเรามาอีกค่ะทุกคนเราต้องมาอีกค่ะมีเวลาที่พร้อมกว่านี้เพราะว่าเราจะต้องไปทานอาหารริมแม่น้ำท่าตะท่าตะเภาร้านเอ่อชานไม้ริมคลองทุกคนนัดไว้สิบเอ็ดโมงเที่ยงเที่ยงนี่มันจะนั่นเราจะไปไม่ทันค่ะทุกคนจ้า นะอย่าลืมมานะวังมัจฉาทุกคนนี่ฮะ มันก็ลอยมาให้เราเห็นอยู่นะเหมือนเป็นปลาฉลามนะทุกคน นี่ฮะเห็นไหมฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวจะยาวไปทุกคน ระหว่างเส้นทางแต่ละคลิปทุกคนติดตามว่าเราเจออะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอดทุกคนจ้าขอบคุณนะครับ